โอ้ในที่สุดเขาก็ได้มาจริงๆครับผม ปลาตัวใหญ่ครับตกได้เองครับไม่ได้ไปซื้อนะจริงๆไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ซื้อตกตั้งแต่ตอนไหนนะ
นะ
ตกตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไหนนะ
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
เพิ่งได้กิน
เพิ่งเพิ่งได้วันนี้ใช่ไหม เนี่ยครับเนี่ยโอ้ย น้องเบียร์น้องเบียร์อีกแล้วไอ้นี่อะไรเบียร์ปลาอะไร
ยี่สบยี่สบ
ยี่สกนะ ทำอะไรกินเนี่ย
ลาบพี่ลาบ
อืม เนี่ยมันสุดยอดจริงเลยไอ้ตัวเนี้ยมันอ้วนดีนะเนี่ยเนี่ยมันอ้วนมากเลยแปลกๆว่ะแต่ว่าก็ตกมาได้นะตกมาได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าไปตกอยู่ตลาดอะไรไม่ใช่นะ อันนี้ตกมาได้จริง ไตปลาปรุงปลา
เฮ้ย
โอ้ โอ้ปลายังไม่ตายนี่ น้องเบียร์ ปลายังไม่ตาย ไม่ตายได้ไงเหลือแต่หัวแล้วไม่ตายได้ไงวะ ล้างก่อนไหมท่าน ล้างน้ำก่อนดีกว่าไหม
ไปอีกแล้วพี่ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ววะเฮ้ยมันไม่ตายจริงๆนะเนี่ย
ต้องผ่าก่อน
อันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ไม่รู้พี่
เขาให้ถ้าอยากรู้เพศต้องไปดูตรงไหนมัน
มีหำเราอะ
ตัวใหญ่นะเนี่ยนะ แต่ยี่สกอะยี่สกเนื้อมันก้างมันจะเยอะแต่ว่า อันนี้ทำอะไรนะพี่หวอ เนี่ยลาบมันก็จะเราก็ต้องสับๆเนื้อมันเนาะมาทำปลาให้หน่อยเนี่ย
ไปซื้อไป
มีดมีดใหญ่ดีเนี่ย
ไอ้ปลานิล
เนี่ยนะหน้าปลาธรรมชาตินะปลาอ่างเก็บน้ำดอกกายอะ
เนี่ยนะ เอาขี้มันออก
แต่ว่ามันมันเป็นปลาที่ว่าฤดูวางไข่ไงเนาะ ตกตกได้ใช่ไหมครับตกตกได้เนาะฤดูวางไข่ก็ตกได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะลงตะข่ายลงอะไรได้เนาะ เขาไม่ให้ทางมันเป็นทางทางเจ้าหน้าที่เขา
โอ้ยนี่ขี้มันเยอะเกินเนี่ย
ฮะ
ถ้าขี้มันเราก็ไม่เอาเพราะมันมันก็เพิ่งกินเหยื่อที่เราตกไปเนาะ
จะอร่อยมาก ใส่ต้มปลาจะอร่อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเช็คได้นะมันเช็คได้ว่ากินเหยื่อเดียวกันหรือเปล่า เออไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้ง
ดมลูกกลิ่นใช่ไหม
เออไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ใช่
น้ำซุป
โอ้โห
เหล้าจีนนี่ เหล้าจีนนะอย่าลืมใส่เหล้าจีนด้วยนะ ไปตั้งแต่กี่โมงครับ
สองโมงเช้าอ่ะ
ไปตั้งแต่สองโมงเช้าวันนี้ วันนี้วันหยุดงานไง ไอ้ไซส์เล็กโอ้ไซส์เดียวกันหมดเลยอะ ใกล้เคียงใกล้เคียงไม่มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง ไอ้ตัวนี้ก็ใหญ่หน่อย เราต้องบังบังเนี้ยนะ ทำเป็นริ้วๆบังบังเนี้ย เวลาทอดไง มันจะได้ก้างมันอะก้างมันจะได้ไม่ติดคอเพราะปลานี่ก้างมันเยอะหมัก สับเป็นสามชาติได้ไหม
เทคนิคบุรีรัมย์กันเรียนเรียนปตรีอยู่เทคนิคบุรีรัมย์ได้งานทำ
ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ตำพริกเดี๋ยวผม
อ๋อเหรอมาดูไม่ออกครับถามได้ไงวะเนี่ย
อืมโอ้ย
โถ่เอ้ยไม่น่าถามเลย
ไปเห็นอยู่ตำพริกอ่ะ
จะถามเอาอะไรวะ
ยังไงยังไง
เช้ามากเลย
เอาเดียว
น้องเบียร์คนเดิมอีกแล้วครับอาสาอีกแล้วครับ แสดงเสนอตัวออกมาอีกแล้วครับว่าเขาจะทำวันนี้ ทำเองครบเซต ฮะครบเซตใช่ไหมตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันสุดท้ายเลย แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้กิน เมาหลับก่อน เออธรรมชาติสไตล์ของพวกเรานะครับ สไตล์บ้านๆนะนะเนี่ยเราก็จะมีปลูกพริกปลูกอะไรไว้กินกันเองมีข่ามีพริก เนี่ยครับ เราเวลาเรามาทำกับข้าวเราก็นี่มาเก็บพริกที่นี่ได้เลย แล้วก็มีหอยด้วย มีหอยด้วยครับ น้องเบียร์เอาหอยทากเปล่า ฮะเออเอาไว้มันกิน <laughs> เนี่ยไงมดอ่ะที่หาเนี่ย โอ้กิ้งกือก็มี อ่ะปู มันเนื้ออร่อยมันปูนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นกิ้งกือไหมครับ เห็นกิ้งกือป่ะ เนี่ย มีมดด้วยนะมีมดด้วยนะ เขาบอกเนี่ยมดมดเยอะด้วย นะมดไก่เยอะเขาจะทำลาบปลา แล้วก็มีต้นอ้อยเนี่ยต้นอ้อย มีพริกมีต้น ต้นอะไรวะ ฟักทอง มีต้นฟักทองไหมครับ กะเพรามีไหมกะเพราก็มีเหลืออยู่ ห้าหกใบ เออนี่ โหระพาก็มี
น้ำซุปปลา
ซุปปลาลวกเด็ด
ลวกนะ
ใส่ปลาอะไร
ซาซิมิ
ใส่ได้หมดเลยแล้วก็เอาลงทีหลังเลย
ไม่ต้องผ่าใช่ไหมเนี่ย
ก็มีหมดแดงนะเนี่ยหมดแดงใส่ด้วย
เนาะอยู่ในห้องเยอะไม่ใช่เหรอ
เยอะเยอะเยอะ
กินไม่ได้หมดแดงนะ
เอาเนี่ย
สีสันหน้าตา อันนี้มันจะแตกไหมวะเนี่ย โดนน้ำร้อนแล้วนะ โอ้โหมะนาว เรียบ รู้ รู้รู้สึกเป็นเกียรตินะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งอ่ะ <laughs> เอ้ยได้จริงด้วยนะ
เพิ่งเตะเมื่อวานนะ เพิ่งเตะเมื่อวานนะเนาะ
พอพอพอ พอ
เอาอีกเอา
แหม
เอากระถางพริกเอาไว้มั่ง คั้นกะทิเหรอครับเนี่ย <laughs> ก็เห็นอยู่เนื้อปลามันคั้นกะทิ อ่า มะนาวกับปลานี่เป็นอะไรที่เข้ากันจริงนะน้องเบียร์นะ ทำให้มันแค่โดนน้ำมะนาวนะเนื้อปลานะใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดน้ำเค็มอ่ะเหมือนกันหมดแหละถ้าโดนมะนาวเข้าไปอ่ะเรียบร้อย แล้วอันนี้ทำต้องลวกไหม ลวกสิอ่า เรากิน สุกอะดีที่สุดละ สุกสุกดิบๆไม่ดีเดี๋ยวนี้ยิ่งโรคภัยเยอะเลย
มันจะขมนะพี่
แฮนแฮน อะไรเนี่ยอ่าโอเคเออใช่
ตำแตงตำแตง ตำแตง
กะไม่เมื่อกี้ไม่ถามแล้วไงถามไปรอบแรกแล้วผมไม่เห็นแล้วว่าทำอะไรเออไม่กล้าถามแล้ว
ไม่กล้าถามมันแหละ ตำแตงตำแตงตำแตง
อันนี้น้ำที่คั้นมาที่ที่คั้นเอาน้ำออกแล้วเนาะใช่ไหมก็จะเหลือยังเป็นเนื้ออย่างนี้
กินได้เลยนะ
กินได้เลย กินมะนาวขนาดนี้แล้ว ผักชิมดิ เนี่ย อืมเจืด เอาไม่ได้ใส่เกลือ เหรอ มันก็ยังเปรี้ยวๆจืดๆอยู่นะยังไม่ได้ปรุงรสอะเนาะ เนี่ย ลูกโดดมียังมีแล้วนะ
กินหมดแล้วพี่
โดดไม่ทัน ห้องนู้นก็จะหมดแล้ว ต้นตะตั้มอ่ะ <laughs> จากเคยดกดกว่า <laughs> พริกเรามีนะนะ แล้วเขาใส่อะไรเข้าไปมันมองไม่ทันเลยกล้องยังจับไม่ทันเลยเมื่อกี้ <laughs> น้ำมันจะขาวๆเนาะขาวด้วยน้ำของของปลาใช่ไหมที่เราคั้นมาใช่ไหมน้องเบียร์แล้วก็บวกกับมะนาวนะ
ไม่ไม่ไม่น้ำขี้มือ
น้ำฮะเหรอ เฮ้ย ที่มือขาวอ่ะ ฮะ
ถ้าเป็นที่บ้านก็ปรุงเลยนะ
เหรอ ปรุงรสเลยอ่ะ
ใช่
อ้าวก็ทำได้เลยดิ รออะไร
ไม่